เฮ้ย มีส้มนี่วะเดี๋ยวลอง summon หน่อยดีกว่าเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยกูรู้โลกต้องรู้เว้ยเฮ้ยต้องแชร์ อ่า ไอ้คิดออกแล้ว เฮ้ย
ช้าก่อน ธาตุลมไม่ต้องทำ เพราะตอนนี้เราสามารถฟิวชั่นไลลี่ได้แล้ว ขอเพียงมี monster ดังต่อไปนี้ ก็สามารถฟิวชั่นนักเวทโทเทมลม ซึ่งเป็น monster ห้าดาวแท้ได้ฟรีๆเลย
จัดไปที่ครับอย่างนี้
ให้ไวเลยพี่